ตอนนี้นะครับ ก็กำลังอยู่กับเกม GTA ตอนนี้ลุงตาเขาจะมาแข่งรถเลยนะครับ และตอนนี้ก็รัวสิกูไป และตอนนี้ก็ขึ้นเนินแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นเนินแล้วก็ตายเลย
รอเพื่อนอยู่
แล้วก็รอเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็จะเต็งไปเลยนะครับเนี่ย
จะยิงเพื่อน
อ๋อ
เข้ามายิงแน่
เข้ามายิงเลยนะครับอ้าวตอนนี้จะชนแล้วนะครับเอาจะชนจะชน
เข้าเส้นชัยแล้วพี่น้อง
เข้าเส้นชัยแล้วครับนะครับ พี่น้อง ตอนนี้นะครับก็รีบแล้วก็ขับไปต่อเลยนะครับ จะเข้าเส้นชัยเลยนะครับเจ้าโอ้ยชนะเลยนะครับ แล้วก็ขอจบการแค่นี้เลยนะคะขอบคุณครับ